เหตุเกิด ณ บ้านสวนแห่งหนึ่ง
หนูต้องทำโครงการส่งอาจารย์อาจารย์นัดส่ง แต่ว่าที่บ้านของเรายังไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตดีๆเลย ไม่รู้จะมีนางฟ้าเทวดาค่ายไหนมาช่วยเราบ้างนะคะ
ค่ะย่าก็รออยู่เหมือนกันลูกว่าเผื่อมีนางฟ้ามาช่วยเรานะลูกนะ
ใช่
เข้ามาไกลมากเลยนะเนี่ยเราจะคุ้มทุนเรื่องสายเรื่องอะไรไหมคะพี่
โอ้ไม่เป็นไรหรอกน้อง ให้ชาวบ้านได้ใช้อินเทอร์เน็ตได้ทั่วถึงอะค่ะ
เออถ้างั้นเราก็ลุยไปข้างหน้าต่อนะ
นะ
โอเค
โอเค
ใครบอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริงให้คนที่รู้ไม่จริง ก็แฟนฉันซ่อนปีกบินข้างหลังของเธอเอาไว้ ใครก็มักเธอชอบ
โอ้สวัสดีค่ะ คุณพี่คะนะคะจะวันนี้จะมาเสนอขาย เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตบ้านนะคะ มีความรู้สึกว่าที่ยังไม่มีใช่ไหมคะ
ใช
ไม่มี่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเข้ามานี่ไกลมากเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้น้องเขาเสนอ อ่าบริการให้ฟังนะคะ ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ มาจากเย็นที่นครศรีนะคะ อ่า คราวนี้นี่จะเป็นเน็ตบ้านนะคะ ที่เป็นราคาประหยัด มีโปรที่สองเก้าเก้านะคะ แต่อยากแนะนำตัวที่เป็นสามเก้าเก้าซึ่ง speed ที่ดีกว่าใน speed ห้าร้อยทับสามร้อยอันนี้สัญญา ยี่สิบสี่ รอบบิน เราติดตั้งให้ฟรี อุปกรณ์ให้ฟรี ชำระค่าบริการรายเดือนเท่านั้นค่ะ สนใจไหมคะจะสนใจค่ะ โอเคนะคะ
สนใจค่ะ โอเคค่ะ
โอเคท่านเราเซ็นสัญญากันเลยนะ พี่จะได้ส่งงานให้ช่างติดตั้งเลย
โอเคค่ะได้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ อ่า หนูเซ็นกรอกข้อมูลกรอกเบอร์ ติดต่อแล้วก็ชื่อคุณย่าและให้คุณย่าเซ็นในสัญญาให้พี่นะคะ
โอเคค่ะ
NT นครศรีธรรมราชมาแวว เขียนคำขอใช้ช่วงเช้า ช่วงบ่ายติดตั้ง ยิ่งกว่าสงครามส่งด่วน อันนี้สงครามติดด่วน
ค่ะมาจาก NT นครศรีธรรมราชนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จะเข้ามาติดตั้งอินเทอร์เน็ตแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
config อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เอกสารส่งมอบพร้อมรหัส Wi-Fi อยู่ในเอกสารชุดนี้นะคะ
โอเค เรียบร้อยนะคะคุณย่า ดีจังเลย NT เข้ามาช่วยเรา ทีนี้หนูจะได้มีอินเทอร์เน็ตเอ่อทำรายงานส่งอาจารย์ทันแล้ว แล้วก็ทีนี้ได้โทรคุยกับคุณแม่ที่อยู่ประเทศอังกฤษด้วย
NT มาถูกที่ถูกเวลาใช่ไหมคะ
ใช่แล้
ค่ะ
ว
นครศรีขอบคุณค่
นครศรีขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ะ
นครศรียอดเยี่ยม
แม่คะ ตอนนี้หนูได้ใช้อินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ NT เขาเข้ามาให้บริการ ตอนนี้หนูได้ทำงานส่งอาจารย์ทันแล้ว แล้วก็ได้โทรคุยกับแม่ทุกวันด้วยค่ะ
ขอบคุณ NT ที่ให้ลูกของแม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตและได้คุยกับแม่ทุกคืน